ผมเราจะใช้เวลาประมาณอีกห้านาทีเราจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับการแข่งขันหุงข้าวหม้อดินนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกททุกชุมชนเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะมันๆเลยวันนี้นะครับให้กับกองเชียร์นะครับหวีดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ
อ้าวนก
เริ่มจุดไฟได้เลยนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อ่า
เริ่มเล
ตอนนี้นะคะการแข่งข้าการแข่งขันหุงข้าวหม้อดินนะคะ
ย
ตามโครงการวิถีชาวดินถิ่นงานปั้นหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะสุกทั่วถึงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
เออ ใช่ครับ อย่าลืมว่าที่สำคัญเราต้องการให้สุกทุกเม็ดนะครับแล้วข้าวต้องหุงขึ้นหม้อ
ไม่ไม่ใช่ว่าตักขึ้นมาแล้วดิบครึ่งหนึ่งสุกครึ่งหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ ไม่ได้นะครับ
คือคือกวนแล้วเนี่ยต้องต้องแบบสุกทั่วนะคะแล้วก็เมล็ดข้าวเนี่ยจะต้องเป็นเมล็ดไข่เมล็ดมัน
อ่า ใช่ครับใช่ ใช่อ่า
นะคะต้องต้องไม่แฉะนะทานข้าวที่ดีทานข้าวที่สวยก็ต้องข้าวร่วนๆนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าถ้าทานข้าวแฉะจะทานกับน้ำพริกไม่อร่อยนะคะ
เออ ผมนี่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะครับในการหุงข้าวหม้อดินเนี่ยหุงยากนะครับ
น้ำออกใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ารินน้ำออก
อ่า
ก็เทคนิคของแต่ละชุมชนนะครับแต่ละคนก็แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับก็มีเทคนิคของแต่ละคนเองนะครับเป็นกลเม็ดนะครับ
ข้าวเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกขาวสวยเรียงเมล็ดใช่ไหมคะแล้วก็มีความครุกรุ่นเนี่ยกลิ่นเนี่ยได้กลิ่นหอมอ่ะยืนอยู่นี่ได้กลิ่นหอมอยู่เลย
เออ ใช่ นี่โอ้โห ดูดีเออดูดีกว่าข้าวหม้อข้าวไฟฟ้าอีกนะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทานข้าวร้อนๆกับข้าวต้มพร้อมด้วยน้ำพริกนะคะอันนี้ก็จะเป็นของชุมชนด่านชัยอุ้ยมีปลาทูด้วยอันนี้ปลาอะไรคะแม่ปลาอะไรคะพ่อ
ครับ
ปลาขาวทอด ขวัญยังชอบเลยเด้อขอ้เด้อนี่อันนี้จองเด้ออันนี้ปลาขาวทอด
โอ เรานี่ดอกไม้นะทำจากใบเตยนะโอ้โห
ใช่ ใช่แล้วนะคะ เห็นไหม
แล้วดูจานข้าวทำจากใบไม้ด้วยใบอะไรครับเนี่ยเอามาเป็นจานข้าว
อันนี้เป็นใบตองนะคะอาจารย์ขา
ชิมของชุมชนด่านเกวียนก่อน
เดี๋ยวขอให้กล้องแพนซูมมาที่ท่านนายกเลยนะคะวันนี้ท่านนายกจะเป็นพรีเซนเตอร์ในการชิมนะคะการหุงข้าวหม้อดินท่านนายกต้องทำหน้าฟินๆด้วยนะคะหน้าฟินๆท่านนายกหน้าฟินไหมท่านนายกหน้าฟินไหม
อ่า สัง สังสังเกตสีหน้าท่านนายกด้วยนะว่าเป็นยังไง ข้าวสุกหรือข้าวดิบ เป็นยังไงครับฟินไหม
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
<laughs> ดุนจากหน้า
ท่านนายกกดกดไลค์หน่อยค่ะท่านนายกเอ
ขอเสียงด่านเกวียนหน่อยเออนะครับ
อ ใช่ค่ะท่านบอกว่าท่านต้องสนับสนุนให้ทุกๆท่านนะคะที่
ครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ
ถือว่าเป็นกำลังใจ
เพราะถือว่าท่านท่านเป็นผู้กล้า
ครับ
ที่กล้าออกมาจากเตาออกมาจากหมู่บ้านอ่า
อ่าขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้การแข่งขันนะคะ
ยอดเยี่ยมมากๆ
ร่วมกับกิจกรรมกับทางเทศบาลตำบลด่านเกวียนค่ะ
ครับผมอ่าหันหน้าถ่ายภาพ หันหน้าถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับหันหน้าไปด้านหน้าเลยนะครับไปให้กล้องนะครับ อ่าถอยหลังมาหน่อยครับ เป็นกำลังใจ
ขออนุญาตกดไลค์ด้วยค่ะ แม่แม่กดไลค์จ้ะแม่ เออน้ำเห็นไหมอย่างวัย่รุ่นนะคะ
อา
คุณยายคุณยายคุณแม่อย่างวัยรุ่นเลย
อ่ากดไลค์เลยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆชุมชนนะครับก็จะมาร่วมกิจกรรมอย่างนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
เอ้ย
ครับผมตอนนี้นะครับผมทั้งสองคนนะครับต้องขออนุญาตส่งเวทีให้กับวงดนตรีออนซอนแบนด์
วัวมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บรรทุกเต็มบ่ามีฟืนเต็มเกวียนเกวียนมันเดินซ้ำวันซ้ำโค้งหลังมันโค้งซ้ำวันซ้ำเดินเดินไปไกลไปหาฟืนแห้งมาสุมไฟแรงเผาหม้อต้มแกงเอ้ยเผาหม้อต้มแกงเอ้ย